สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับค้นพระนะครับ EP ที่517นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ517นะครับค้นพระนะครับรายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เริ่มองแรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเกศโยนะครับพิมพ์วัดเกศโยนะครับ มีมวลสารนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จมีคราบกรุนะครับ มีคราบกรุคราบดินนะครับ ด้านหลังมีคล้ายๆตรายานะครับหมายเลข2นะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จเหมือนกันครับ สมเด็จเก่านะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นสมเด็จเจ้าคุณนอนะครับ เนื้อออกคล้ายๆผงน้ำมันนะครับ เป็นสมเด็จเจ้าคุณนอนะครับ นี่ครับหลังเป็นรูปเหมือนแล้วก็ฉายานะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณมีหน้าตานะครับ หมายเลข6นะครับเป็น ลิงไม้แกะนะครับ ลิงไม้แกะแล้วก็ลงรักนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นพระคงนะครับเนื้อดำนะครับ หลังรอยมีติดอะไรมานะครับ หมายเลข7นะครับพระคงนะครับ หมายเลข8นะครับเป็น สังฆจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะพัทลุงนะครับนี่ครับ มียาขัดนะครับทำซอกนะครับ หมายเลข8นะครับ หลวงพ่อดิษฐ์นะครับ หมายเลข9นะครับเป็น พระร่วงหลังรางปืนนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็น เหรียญต้านระเบิดครับนี่ครับ เหรียญต้านระเบิดพร้อมซองเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับเหรียญต้านระเบิดครับ ต้านระเบิดครับแจกทหารนะครับ ซองเดิมครับนี่ครับ หมายเลข11ครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาหลังยันนะครับนี่ครับหลังยันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ11นะครับ12นะครับเป็น พระผงกุศะนะครับ13ครับเป็นหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับนี่ครับ เก่านะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ14นะครับเป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ15นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับสภาพเก่านะครับนี่ครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับนี่ครับ ยาขัดแดงๆอยู่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ หมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ17นะครับ18นะครับเป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหูเชื่อมนะครับ สวยคมนะครับ 19นะครับเป็นพระปิดตา สายวัดสะพานสูงนะครับ20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเนื้อว่านนะครับ เขาเรียกมาอย่างนี้นะครับ21เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบนนะครับ22นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ กระไหลทองนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่กระไหลทองนะครับ23นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบ รุ่นแรกนะครับกระไหลเงินนะครับ ชอบกระไหลเงินนะครับ24เป็นพระวัดปากน้ำนะครับ ยันลึกเลยนะครับ หลังพอนะครับยันลึกๆนะครับ25นะครับเป็น นางพญานะครับ นี่น่าจะจมน้ำมาครับเนี่ยครับเนื้อ ออกจะยุ่ยๆนะครับ26นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ27นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับหูเชื่อมนะครับหูเชื่อมนะครับ2482นะครับ28นะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับ ท่ากระดานสนิมแดงครับ29นะครับเป็นขุนแผนเคลือบนะครับ เป็นสีออกฟ้านะครับมีอยู่2องค์นะครับ 30ก็เป็นขุนแผนเคลือบนะครับ เคลือบสีแดงนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ 0849037676 นะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ